วัดดอยกู่คำ จังหวัดเชียงใหม่ เงียบสงบ แล้วก็มีพระธาตุเจดีย์อยู่บนดอยด้วย เออ งาม เราจะขึ้นไปกราบ องค์พระธาตุเจดีย์บนวัดดอยกู่คำ เป็นวัดที่เงียบสงบ แล้วก็มีเจดีย์อยู่บนดอยด้วย สวยงามมาก เราจะเข้าไปกราบพระเจ้าทันใจก่อน ให้ท่านจิ้มหน้าผากให้หน่อย ขอจิ้มหน้าผาก ขอให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากอุบัติภัยทั้งมวล สาธุ พระเจ้าทันใจ เจ้าแม่กวนอิม เทพเทวา ยี่สิบสอง ชั้นฟ้า มีค้องมีระฆัง คุมบูชาพระเทพ เทพทันใจ สวรรค์ก็จะมี ยี่สิบสอง ชั้นฟ้าจตุมหาราชิกา ตาวติงสายามาดุสิตา น่าจะประมาณนี้ นี่ภายในวัด เราจะขึ้นไปกราบพระเจ้าทันใจ เราจะขึ้นไปไหว้องค์พระธาตุเจดีย์ที่อยู่บนเนินเขา แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นอีก บันได เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนแล้วกันนะ เดินขึ้นมาบนยอดพระธาตุละ เห็นวิวเมืองเชียงใหม่เลย เออวัดนี้คนก็จะไม่ค่อยรู้จักนะ เงียบมากเลย บนยอดเขาก็จะเป็นองค์พระสารีริกธาตุ องค์พระเจดีย์ นี่ภายในองค์พระธาตุเจดีย์ ขอกราบสารวันทาองค์พระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานณพระธาตุดอยกู่คำแห่งนี้ ขอพรอันประเสริฐจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าบิดามารดาครูอาจารย์ จากนี้จงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าในมงคลวาสนา ขอให้เกิดความสำเร็จทุกประการ ในสิ่งที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ องค์พระธาตุดอยกู่คำ งามแต่นี่ไปดู บริเวณรอบๆนี้ เป็น พระธาตุเก่าแก่มากเลย ดู เป็น อิฐมอญ คงน่าจะเจอ มาเจอแล้วก็เลยทำครอบเลย เป็นเก่าแก่มากอันนี้ด้านหลัง พระเจดีย์ วัดพระธาตุดอยกู่คำ เดินไปทางนี้ก็จะเป็นวิว เมืองเชียงใหม่ อยู่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ ประมาณ ยี่สิบกว่ากิโลเมตรได้มั้ง วัดดอยกู่คำก็จะมีพระ ปูนปั้นเก่าแก่มากเลย ดูก็รู้ว่าน่าจะหลายร้อยปี มีทั้งพระพิฆเนศ ศิลปะโบราณ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆของ สมัยธารวดี ตรงนี้ก็เหมือนกัน เก่าแก่มาก ตรงนี้ก็เก่าแก่ องค์นี้ก็เก่าแก่ อยู่รอบๆฐานพระเจดีย์ แล้วเขาก็สร้าง เจดีย์ใหม่ครอบเจดีย์เก่า เก่าแก่เป็นรูป นางอัปสราหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ เก่าแก่มาก ทางเหนือก็จะมีองค์ครูบาศรีวิชัย อยู่ทุกวัดเลย เป็นพระเกจิอาจารย์ดังของทางภาคเหนือ จะมีองค์ครูบาศรีวิชัย อยู่ ตลอดเลยทุกวัดณจุดนี้ กราบนมัสการพระธาตุเสร็จแล้วเราก็ เดินลง บันไดนาค จากภูเขา เดิมก็จะมีบันไดเก่าอยู่แล้วด้วยนะ แล้วเขาก็มาสร้างบันไดนาคใหม่ขึ้นมา องค์ ศาลาปฏิบัติธรรม ก็เดินลง กลับเหมือนเดิม